น้ำตกน้ำโตนคู่บ้าน สาธิตการจักสานเข่งปลาทู ศูนย์รวมแหล่งเรียนรู้ สู่เศรษฐกิจพอเพียง
เลี้ยงหมูหลุมด้วยน้ำสมุนไพร ปลูกผลไม้ปลอดสารเคมี แปลงยางรถยนต์ให้กลายเป็นของใช้สวยงาม
บ้านคลองหมากนัด หมู่ที่ 11 ตำบลบ้านแก้ง อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว เป็นหมู่บ้านโครงการพัฒนาพื้นที่ราบเชิงเขา อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดสระแก้วปราจีน ในปัจจุบันมีจำนวนครัวเรือน 462 ครัวเรือน ประชากรรวม 1,483 คน อาชีพของประชาชนในบ้านคลองหมากนัด ประกอบด้วยอาชีพหลัก คือการทำการเกษตร อาชีพรอง คือการรับจ้างทั่วไป อาชีพเสริม มีการส่งเสริมให้มีอาชีพหลากหลาย เพื่อมีรายได้ตลอดทั้งปี เช่นการทำเข่งปลาทู และเครื่องจักสานจากไม้ไผ่ หมู่บ้านคลองหมากนัด ชุมชนจิตอาสาบ้านคลองหมากนัด เดิมมีความเป็นอยู่ตามแบบวิถีชีวิตพอเพียง มีอาชีพเกษตรกรรม ทำนาทำไร่ ต่อมาก็มีทางราชการเข้ามาส่งเสริมการรวมกลุ่มอาชีพ เพื่อส่งเสริมอาชีพทางการเกษตร อาชีพเสริม และส่งเสริมให้มีการบริหารจัดการทุนในชุมชน เช่น กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตกองทุนเงิน 1 ล้าน กลุ่มสตรี กลุ่มเยาวชน กลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มอาชีพ และกลุ่มด้านทุนในชุมชน ทำให้เกิดผู้นำกลุ่ม ผู้นำชุมชนที่เข้มแข็ง และคนในชุมชนให้ความเคารพนับถือผู้นำ ปราชญ์ชาวบ้าน ประกอบกับคนในชุมชนมีความรักสามัคคี พึ่งพาอาศัย ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน วิถีชีวิตยังมีการสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมดั้งเดิม ยึดหลักการมีส่วนร่วม ทำให้เสริมสร้างความสัมพันธ์ในชุมชน เกิดกระบวนการเรียนรู้และแก้ปัญหาร่วมกันของคนในชุมชน มีผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรม หรือมีผลการแก้ไขปัญหาในชุมชน โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถเป็นที่ศึกษาดูงานของชุมชนอื่น มีการเผยแพร่ผลงาน ผ่านช่องทางสื่อสารมวลชน และได้รับเชิญให้ร่วมจัดนิทรรศการกับหน่วยงานอื่น กิจกรรมจิตอาสา เป็นกิจกรรมที่ชุมชน ร่วมคิด ร่วมทำ เพื่อคนในชุมชนด้วยความสมัครใจ มีการนำโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมาจัดกิจกรรม เพื่อส่งเสริมให้ชุมชนสร้างสัมมาชีพที่เป็นรูปธรรม และสามารถต่อยอดได้ เช่น ยกระดับรายได้ของครัวเรือน มีกลุ่มอาชีพเพิ่มขึ้น เป็นต้น ประชาชนมีอาชีพ มีรายได้เพิ่มขึ้น หรือมีรายจ่ายลดลง มีอาชีพ สามารถพึ่งพาตนเองได้ ตามแนวทางโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยการดำเนินงานของผู้นำชุมชน ในการขับเคลื่อนงานด้านจิตอาสา ภายใต้หลักการมีส่วนร่วมในการพัฒนาตามกระบวนขับเคลื่อน ระเบียบวาระแห่งชุมชน ด้วยแนวคิด 4 พ คือพัฒนาคน พัฒนาพื้นที่ พัฒนาแหล่งรายได้ พัฒนากลไก และระบบบริหารจัดการชุมชน ด้วยแผนแม่บทชุมชน ส่งผลทำให้ชุมชนจิตอาสาบ้านคลองหมากนัด ได้รับรางวัลดังนี้ โล่เกียรติคุณ เป็นชุมชนคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ต้นแบบจังหวัดสระแก้ว ปี 2562 รางวัลชนะเลิศลำดับที่ 1 การประกวดขยายผลจิตอาสา ประจำปีงบประมาณ 2565 ระดับจังหวัดสระแก้ว รางวัลชนะเลิศลำดับที่ 1 การประกวดขยายผลจิตอาสา ประจำปีงบประมาณ 2565 ระดับกลุ่มเบญจบูรพา รางวัลชนะเลิศลำดับที่ 1 การประกวดขยายผลจิตอาสา ประจำปีงบประมาณ 2565 ระดับภาคตะวันออก